ดีครับ วันนี้อยู่กับผม Nominasai นะครับผมและวันนี้เราจะมา cast เกม Minecraft กันนะครับอ่าซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ผมก็จะมาเริ่มทำการ cast Minecraft เป็นซีรีส์เอาชีวิตรอดแล้วกันนะครับผม เป้าหมายของซีรีส์เนี่ย มันจะมีอยู่ สาม อย่างหลักๆ ก็คือผมจะไปฆ่า Wither Wither Boss แล้วก็มังกรแล้วก็ Warden ซึ่ง Warden น่าจะยากสุดๆเลยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตั้งชื่อว่า <laughs> ตั้งชื่อว่า วาย ที
ซีรีส์แล้วกันนะครับผมมันชื่ออะไรวะอ่าตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ Own World New World อ่ะ World New อ่ะ Will เออตั้งชื่อว่าอะไร World Name New World
โนมี่ก็แล้วกันนะครับ โนมี่เซอร์ไวน่าสนใจ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เซอร์ไวพอนะไม่ต้องเซอร์ไวถ้ายอดวิวดีผมก็จะทำต่อไปนะครับ Minecraft มันทำปกคลิปยากเลยดิประเด็น <laughs> นะครับ โอเค โอเค เราก็เกิดมาในโลกที่กว้างใหญ่และไพศาลและแหลกมากตอนนี้ ไม่รู้นะครับ เล่นอะไรก็แหลกนะครับ มีแค่ Ranger ที่ผมเล่นแล้วไม่แหลกนะ แต่ผมไม่ได้อยากเล่น Ranger ตลอดไปนะครับ ก็อยากเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับ อ้าว ตัดไม้ไม่ได้ไม้วะ โอเค มันอยู่ข้างหลัง มา ลุยกันเลยนะครับ มา เดี๋ยวผมเดินหาหมู่บ้านหน่อยละกัน เผื่อเจอหมู่บ้านนะฮะ อืม อืม แถวนี้ก็เป็นแบบว่ามีถ้ำอยู่นะเนี่ย ผมไม่ชอบสีส้ม แค่นั้นแหละนะครับ เหมือนผมจะเกิดมาล้อมรอบด้วยไบโอมเลยนะ ก็ดูเอานะครับ อันนี้เป็น อ่า ไบโอมป่า jungle นะครับผม หนึ่ง อ่ะ ขอโฉบแตงโมก่อนแล้วกัน แกก็สำคัญนะครับผม สำหรับต้นเกมเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเราต้องใช้ในการนอนเพื่อ skip นะครับ ไม่ให้ต้องเจอกับผีนะครับ แถวนี้แกะเยอะด้วยเนาะ ขอทำการสังหารหน่อยแล้วกัน แกะ อ๋อ ใช้ pickaxe ตีแกะได้ไหมวะ ผมไม่ค่อยอยากทำดาบไม้เรียบร้อย ไม่ได้ทั้งคนนะ ก็รอหาเจออีกตัวสองตัวนะครับ ขุดขุดขุด ก็ขุดไปด้วยนะครับ โอ้ ผมเอาไปตีแกะแป๊บเดียว คือมันจะพังแล้วอะ ของไม้
ก็งั้นๆน่ะเนาะ <laughs> มีแตงโมด้วย โอเค เอ่อ ป่า jungle ก็มีแค่นิดเดียวอะเนาะ เดินหาหมู่บ้านหน่อยละกัน ไปเจอหมู่บ้านนะฮะ เราจะได้แบบว่า อาศัยในหมู่บ้านได้
เอ้า เดี๋ยวนะ
ซาวเสียงทำให้ผมหลอนแล้วเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ทำไมไม้มีอยู่บล็อกเดียว
โอ้ นั่นเป็นไบโอมป่า jungle อุ๊ย อะไรเนี่ย โอ้ my god ถ้ำใหญ่มาก ไม่ค่อยเหมาะสำหรับผม มาเจ้าแกะ ได้เวลาแห่งความแหลกแล้ว ฟันแม่ง อื้อหือ เออเฮือ อ้าวเฮือ ไม่ตายสักทีวะ โอเค เมื่อปีนภูเขานะครับ มันรำคาญนะ มันสูงไปนะครับ ตอนนี้เราได้ขนแกะมาสามอันแล้ว คืนแรกเราก็จะปลอดภัยขึ้น เพราะว่าเราสามารถ skip ไปตอนเช้าได้เลยนะจ๊ะ นี่อะไร เป็นรูปริศนาที่เราไม่น่าจะอยากไปสำรวจเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ โอเค
ช่วงหนึ่งผมเล่น Minecraft แล้วมัน lag ๆอะผมก็เลยไม่ไม่ได้เล่นแล้วนะ ตอนนี้มันก็ยัง lag อยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่อยาก cast ว่ะเออรู้สึกอยาก cast ยังไงไม่รู้
ก็ถ้าคนดูดีผมก็จะทำต่อไปแล้วกัน คงไม่จบง่ายๆเหมือนซีรีส์มาร์ ไรเดอร์นะครับ อันนั้นจบไปแล้ว แม่งไม่อยากทำละ คาบุโตะจบนี่คือยอดวิวแค่สองร้อยนะ คือถ้าเทียบกับการเล่น Ranger แล้วได้ยอดวิวสี่ร้อยขึ้นเนี่ย ผมว่าน่าจะเล่น Ranger เนาะ เออ เดี๋ยวมีคนว่าผมทำเพื่อยอดวิวก็มันใช่อยู่หรอกนะครับ เพราะว่าช่วงต้นๆเนี่ย ผมก็ต้องทำเพื่อยอด sub ยอดวิวแล้ว นะครับ ผมว่าเราลด music ลงน่าจะดีนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างทำให้เราตื่นเต้นในการเล่นเกินไปนะครับ ทำให้เรา เอ่อ กลัวนะครับ บางครั้งลงถ้ำมีเด็กเสียงแบบ sound ตื่นเต้นหลอนๆเงี้ย ไม่ ไม่เจอที่พักดีๆเลยนะ หาก่อนละกัน แล้วจะอยู่ในสวรรค์หน้าไหมอ่ะ โอ้ ตอนนั้นก็สวยดีนะ แต่ผมจะเดินหา เดินหาหมู่บ้านแล้วกันนะครับ
โอเค ไม่ได้เปิดพิกัดไว้ เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเจอสถานที่สักสถานที่หนึ่งนะครับ อืม ผมก็ต้องหาต่อไป ผมจะไม่ฆ่าแกะ ไม่ฆ่าไก่
ผมจะไม่ฆ่าแกะ ไม่ฆ่าไก่ ไม่ฆ่าอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราได้เตียงแล้ว เราไม่อยากทารุณสัตว์นะครับ ผมเป็นคนดีนะครับ นะครับ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วก็เป็นคนดี ตอนนี้กำลังเดินหาหมู่บ้านอยู่อ่ะ ผมนี่ก็ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้มันถ้ำขนาดใหญ่เลยนะ น่าคือมามาก ถ้ำสมัยนี้มันจะใหญ่แบบนี้ครับ ใหญ่โตมโหฬารเลย นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีถ้ำอะไรเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวนี้ผมก็เดินไปไหนไม่ได้เลยดิ นะครับ ผมก็พยายามหาหมู่บ้านไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่พยายามไม่เข้าใกล้ไบโอมสวรรค์หน้านะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม้ก็ตัดยากนะครับ โอ้โห ถ้ำอะไรวะเนี่ย โอ้ เห็นชัดทุกอย่าง ทุกรายละเอียดทุกมุม มันจะมีเพชรไหมวะ เออ ผมว่าเราสร้างบ้านแถวๆนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้ำง่ายๆแบบนี้มันก็ หายากนะครับ อ้าว ชิบหายแล้ววิ่งไม่ได้ละ เพราะว่าอาหารเหลืออยู่สามหลอดแล้ว โอเค ผมเห็นละฐานผมเห็นเหล็กอยู่เยอะเลยนะนี่ถือ สักวันผมจะมีคอมเชื่อดิ <laughs> ถ้าเชื่อก็กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผมเพื่อวันหนึ่งผมมีคอมพิวเตอร์มาเล่น อุ้ย จิบหายแล้ว แล้วอะไรวะนะบล็อกลอยได้เหรอ โอเค ขึ้นได้ละ โอ้โห เป็นหลุมที่ใหญ่และสวยไว้สวยอยู่นะครับ ตรงไหนวะเนี่ยสวย <laughs> นะครับ ไม่รู้ว่าสวยตรงไหนนะครับ แต่ไม่มีหมู่บ้านแถวนี้จริงๆเหรอเนี่ย โอเค อืม เอาแถวใกล้ๆหน่อยละกันนะครับ อ่ะ สร้างตรงนี้ไว้ก่อน ผมคงต้องค่อยๆขยายรกรากไปเรื่อยๆนะครับ วางเตียงไว้ นี่นะครับ กดนอนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ กดไปเลยนะ เพราะว่ามันจะแบบตายแล้วเกิดตรงนี้นะครับ ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวผมโดดให้ดูนะ ดูก่อน บอกว่าจะจริงนะครับ มา เดี๋ยวจะยอละเลฮู้ฮูให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบด้วยกันนะครับ ว่าผมว่าสามารถติดบล็อกทันไหมหลังจากที่ตกลงไปขนาดสูงขนาดนี้นะครับ ถ้าติดทันเนี่ยท่านผู้ชมต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ เรามาลองดูกันเลยครับว่าขนาดถ้ำเนี่ยมันก็จะสูงและใหญ่กว้างมโหฬารเลยนะฮะ มาผมหาตรงลงก่อน เวลเวลก็เก็บไม่สนใจนะครับ อ้าวชิบหายแล้ว เออมันลงไม่ถึงอันเนี้ยนะ โอเค เราได้กลับมาแล้วนะครับ อ่า แค่แค่แค่คลิกอย่างเดียวก็นอนได้แล้วนะครับ ไม่ต้อง ต้องรอให้ถึงตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาในสภาพอาหารเต็มแล้วนะครับ เออ นี่ไง วิธีรีอาหารของผม ผมน่าจะชอบวิธีนี้มาก แต่ว่าช่วง enchant ไม่น่าชอบเท่าไหร่นะครับ เออ จะหาขุดเหมือง แป๊บหนึ่งนะ ยูทูบเบอร์ห้าร้อย sub กำลังหาเหมืองอยู่นะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีถ่านกับเหล็กอยู่แถวเนี้ย โอ้นั่นไง เห็นแล้วใจเย็นใจเย็น จะตกแล้ว จะตกแล้ว โอเค อ่า ตรงนี้เลยมั้งนะครับ มัน มันอยู่บนเขาอะ ทำไงได้ ก็ต้องขุดสดๆร้อนๆ เอาหินไว้ก่อนนะครับ โอเค ต้องขึ้นมาแล้ว ค่อนข้างเจ๋ง ค่อนข้างเจ๋งนะครับในคืนคืนนี้ มา ไปนอนกันเลยนะครับ อย่าทิ้งช่วงนาน เดี๋ยวผีเกิด เกิดใกล้ๆที่นอนนี่เรานอนไม่ได้เลยนะ เร็วเลยนะครับ speedrun จึ๊บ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 อ่า ตอนนี้เอา มันยังไม่มืดอีกเลยเนี่ย ยังไม่เรียกมืดเหรอ โอเค นอนได้แล้ว แค่นี้เราก็ไม่ต้องเจอกับผีในตอนแรกแล้วนะครับ โคตรดี โคตรโหด โคตรอันตรายเลยนะ อ่า ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ pickaxe กันเลย อ่า pickaxe ได้มาแล้ว pickaxe หินคุณสมบัติคือขุดเหล็กได้นะครับ แล้วก็ทนทานขึ้น ขุดเร็วขึ้นนะฮะ ขุดได้เยอะขึ้น หารูที่เราลงไปเมื่อกี้ก่อน ใช่ตรงนี้ไหมวะ น่าจะใช่ อย่าลงไปหม่งโลกก็พอนะครับ มันน่าจะอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอครับ อืม เดี๋ยวผมย่องดูก่อนนะ โอ้ ต่อหน้าเราเลย โอเค ลุยเลย ผมเดาว่าเราได้เหล็กแค่ก้อนเดียวนะครับ เพราะว่า สูงๆเนี่ย เหล็กที่มัน drop อยู่ในพิกัดสูงๆ มันจะ drop น้อยๆหน่อยนะฮะ อ่า ขุดเลย ขุดเลย อ่า ได้ ได้ ได้อันเดียวจริงด้วยนะครับ เรา อาจจะต้องลงไปข้างล่างนะเนี่ย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า อุ๊ย มีบล็อกล่องหนให้เราท้าทายด้วย นี่ไง ไม่ใช่บล็อกล่องหน โอ้โห ตาแดงเพียบเลย จะเอายังไงกับมันวะเนี่ย ยิ้มทักทายซะด้วย มา อื้อหือ โอเค โดนแมงมุมล่าไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน รีบๆเพิ่มอาหารดีกว่า แมงมุมก็ดีนะครับ ในช่วงต้นๆเนี่ย เพราะว่า มัน มันใช้ในการทำเบ็ดตกปลาและอาหารเราจะได้ จะได้มีเยอะๆนะครับ ตรงนี้คือ Y ที่ ที่ต่ำมาก เพราะว่าฉะนั้นเหล็กมันจะ drop เยอะนะครับ มา Y คืออะไร Y คือพิกัดที่บอกถึงความสูงนะครับ มันจะมีพิกัดบอกทิศทางซ้ายขวาหน้าหลังอะไรทำนองเนี้ย นะครับ และ Y มันคือหนึ่งในพิกัดที่บอกความสูง มันขึ้นยังไงวะเนี่ย โล ใครตรงนั้นมั้ยโอเค ไม่อยากเอาหิน โอ้ มันยังเหลืออยู่ มันยังเหลืออยู่ นี่ผมสายตาทำอะไรด้วย ทำด้วยอะไรครับเนี่ย โอเค เราได้เหล็กมาในช่วงต้นเกม คือเป็นอะไรที่โคตรจะได้เปรียบ มั้ง <laughs> อ่า ตอนนี้มีพี่บี้เดอะสตาร์ช็อตมาหาผมละ มาดิ มาดิ อืมดิ เนื้อดิบ อืม เอามาเถอะครับ ผมไม่ได้กินอยู่แล้ว จะขึ้นยังไงวะเนี่ย ถามจริงเหอะ โอ้ creeper ด้วย ผมว่าผมต้องถอยแล้วนะ โอเค ว้าว สวยมาก สวยเกิน สวยก็แย่ละ มา หาจุดที่สามารถทำให้เราขึ้นไปข้างบนได้ นี่ผมถึงบอกไงครับ ว่าผมแม่งไม่ชอบปีนเขาเลย มันเป็นอย่างเงี้ย พื้นที่ก็แบบสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้านะครับ เป็นทางแบบ กันดารเหลือเกิน ทำไมทำ ถ้ำเขาไม่ให้แบบมีลิฟต์ด้วยนะ ผมก็จะปีนขึ้นปีนลงอย่างนี้เลยนะครับ บทสรุปแล้วเราได้เหล็กมาประมาณสิบสามก้อนนะครับ อ่า เราได้ถ่านมาด้วย เพราะฉะนั้นจะได้คราฟไฟ แต่ช่วงแรกผมไม่ได้คราฟไฟ ผมจะมาเป็นเชื้อเพลิงในการหลอม นี่ทำอย่างนี้เลยนะครับ พี่หมู ดูอะไรเหรอจ๊ะ อยากโดนเหรอจ๊ะ ผมว่าพี่ พี่พิกแมนเขาต้องการผมอะ เขาคงต้องโดนแล้วนะครับ สักหนึ่งเฉาะเบาๆไป นี่ไงหนึ่ง สองฮิต โอเค ได้มาสองชิ้น วิ่งวิ่งวิ่ง เจาะเจาะเจาะหนึ่ง สอง อันนี้ก็ด้วย ใครมาใกล้นี่ผมฟันเอาหมดอะตอนเนี้ยนะครับ อืม โดนแบนใน YouTube ไม่ได้นะครับ พูดคำว่าฟันเนี่ย ผม ผม อ่า วิ่งผ่านหมดเลยนะครับ ใครมาใกล้ผมเนี่ย ผมวิ่งผ่านหมดเลยนะครับ อืม แล้วตอนนี้โคตรแหลก เป็นทำเลที่ดูไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ แต่ว่าผมอยากให้มันติดแม่น้ำมากและมากเลยนะ ขอเดินสำรวจก่อนแล้วกันนะครับผม อืม อันนี้น่าจะเป็นบ่อลาวาใช่ไหม น่าว่าละ นี่ผมเก่งถึงขนาดรู้เลยเหรอครับว่ามันเป็นบ่อลาวา ประสบการณ์จะบอกคุณทุกอย่างนะครับ <laughs> โอเค หมู่บ้านนี้ไม่ใช่สิ มีบ่อลาวาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อืม เราน่าจะไปเนเธอร์ได้อย่างง่ายดายเลยนะเนี่ย เพราะว่ามีลาวาอยู่บนพื้นขนาดนี้ เราก็ทำเองซะเลย เออ มีถ้ำอีกแล้ว รู้สึกว่าถ้ำจะเยอะเป็นไหนนะเนี่ย อืม โอเคนะครับ การที่เราจะไปเนเธอร์ได้เนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์ทองด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ คงเริ่มถึงเวลาที่เราต้องจากลากันแล้วนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผมที่ทำ YouTube นะครับ เพิ่งทำ เพิ่งหัดทำนะฮะ สวัสดีจ้า